นี่คือประเทศที่มักถูกลืมในแผนที่โลก ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นประเทศที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ แต่แผนที่โลกหลายฉบับกลับไม่มีประเทศนี้ด้วยซ้ำ อันดับที่ 5 ประเทศตูวาลู ประเทศเล็กๆ ในมหาสมุทรแปซิฟิก มีเกาะอยู่ทั้งหมด 9 เกาะ ซึ่งมันมีขนาดเล็กและถูกมองข้ามได้ง่าย อันดับที่ 4 คิริบาส ประเทศหมู่เกาะนี้ประกอบไปด้วยเกาะ 33 เกาะที่กระจายอยู่ทั่วบริเวณมหาสมุทรขนาดใหญ่ แม้ว่าจะมีคนอาศัยอยู่ที่นั่น แต่ประเทศนี้ถูกหลายคนมองข้ามเมื่อดูในแผนที่ อันดับที่ 3 คือ ประเทศเซาตูเมอีปริงซิประเทศขนาดเล็กที่ประกอบด้วยเกาะ 2 เกาะ ซึ่งยากต่อการสังเกตบนแผนที่ อันดับที่ 2 ประเทศลิกเทนสไตน์ประเทศเล็กๆ ที่อยู่ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์และออสเตรีย ซึ่งประเทศนี้มีขนาดเล็กมาก จนแผนที่บางแผนที่ไม่แสดงประเทศนี้ด้วยซ้ำและสุดท้ายอันดับที่ 1 แม้จะเป็นประเทศขนาดใหญ่ แต่แผนที่โลกบางแผนที่ลืมเพิ่มประเทศนี้เข้าไป สิ่งนี้เคยเกิดขึ้นในหนังสือ เกม หรือแม้แต่งานกิจกรรมวิชาการต่างๆ ซึ่งประเทศนั้นก็คือนิวซีแลนด์